มีตารอบตัวมีหัวตาลายเหลืองอ้อยโดนใจเนื้อในน้ำมองน้าลองหน้าชิม จิ้มเลย
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมทวีศักดิ์อ่องเภาทีมงานจากบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับวันนี้นะครับได้เดินทางมาที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับเพื่อมาติดตามชมนะครับเกษตรกรนะที่ใช้สินค้าของนุชฟอร์ไลฟ์นะครับก็วันนี้ได้เข้ามาแล้วเห็นข้าวนะครับเจ้าของบอกประทับใจมากนะครับตั้งแต่ทำข้าวมานะฮะก็จากที่เคยมีปัญหาต่างๆนะครับก็เห็นข้าววันนี้แล้วเจ้าของบอกชื่นใจมากดีมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาพบกับเกษตรกรนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
แนะนำชื่อหน่อยครับผม
นางฉลองอุ่นบุญค่ะ
คุณฉลองอุ่นบุ
อุ่น บุญ
ญนะครับอยู่บ้านอะไรครับ
กระทุ่มยอดน้ำ
กระทุ่มยอดน้ำนะครับ ที่ทำนามานานหรือยัง
เกือบ30 ปีอ่ะ
โอ้ทำมาตั้งแต่เป็นอาชีพโดยเฉพาะเลย
อาชีพโดยเฉพาะ
นะครับที่
จะ 50แล้วอะ
จะ50แล้วนะทำนามานะครับแล้วก็ปีนี้ใช้อะไรครับ
ใช้เนี่ยผลิตภัณท์ของเนี่ยนุชฟอร์ไลฟ์
ใครแนะนำครับ
คุณเกต
คุณเกตนะฮะหรือคุณณัฐลิน
นะ
คำขาว
จ้ะ
นะครับที่อยู่ที่บางกระทุ่มเนาะแล้วรู้จักกันได้ยังไงครับ
เกตแนะนำ จ้ะบางกระทุ่ม ไปเจอกันที่สหกรณ์
อ๋อเจอกันที่สหกรณ์คุยกัน
จ้ะคุยกันเพราะเป็นกรรมการอยู่สหกรณ์
อ๋อเป็นกรรมการสหกรณ์ที่ไหนครับเนี่ย
จ้ะ บางระกำ
บางระกำนะครับก็คุยกันแล้วก็แนะนำสินค้าให้มาใช้
อ่า
แล้วครั้งแรกเชื่อไหม
ไม่ค่อยเชื่อ <laughs> เพราะมันใส่น้อย
ไม่ค่อยเชื่อเลย แต่น้อยเขาแนะนำแล้วก็เลยลองใช้
ลองดู
ครับเห็นว่าเอามาใช้ครั้งแรกแฟนว่าไงนะ
ไม่อยากจะใช้แล้วมันน้อย
เหรอฮะแล้วก็บอกไงเมื่อกี้ที่บอกอะ
<laughs> ก็บอกว่าเอาคราวเดียวคราวหน้าไม่เอาแล้วเขาบอกงั้นนะ
บอกให้ใช้คราวเดียวเลย
มันไม่อุ่นใจ
คราวหน้าไม่ต้องใช้แล้วเห็นมันน้อยน้ำใสๆเนี่ยนะ
ไม่อุ่นใจ ไม่อุ่นใจ
ไม่อุ่นใจ นะครับแล้วพอเราฉีดมาแล้วแล้วตอนนี้ตรงนี้ข้าวมันมีปัญหาอะไรครับเนี่ย
ใบขาว
เป็นใบขาว
ถ้าปกติแล้วมันก็จะชี้โดเป็นทูบแล้วมันจะเป็นฝุ่น
อ๋อ
เหมือนกับใบมันจะแห้งไปหมดเลย
ครับก็คื
รวงก็จะรีบ
อปกติแล้วนะถ้าเป็นใบขาวอย่างนี้
เนี่ย
รวงจะไม่เต่งใช่ไหม
ไม่เต่ง
แล้วแต่นี่ที่ประทับใจเพราะอะไร
เพราะมันเต่ง
มันเต่งดี
มันเต่งดี
ครับมันเม็ดมันเต่งอย่างเงี้ยเนาะ
มันเต่ง
จริงๆแล้วถ้ามันเป็นใบขาวอย่างนี้
มันก็จะเป็นแห้งเป็นฝุ่นไปเลย
แห้งใบเป็นฝุ่นไปเลย
ถ้าเกี่ยวก็ฝุ่นฟุ้งเลย
ฟุ้งๆเลยแล้วใบก็จะแห้งไปหมดเลย
ใบแห้งหมดเลย
แล้วปกติแล้วรวงที่ว่ามันจะ
มันก็โดเดไปขาวแห้งตามไป
โดเด ต้นแห้งใบแห้งรวงก็แห้งไปด้วย
ตาม ตามกันไป
เม็ดเต่งไหมปกตินั้นน่ะ
ไม่เต่ง
ไม่เต่งแต่พอใช้ตัวนี้แล้ว
มันเต่ง
ที่ตัวนี้คือปัญหานะใบขาวนะ
เพราะมันเป็นเยอะมากทั้งพื้นเลยไง
เป็นทั้งพื้นเลยนี่ขนาดเป็นใบขาวรวงดีแล้วก็
รวงดี
นะเป็นบางส่วน รวงยังสวยอยู่เลย
รวงยังสวยอยู่
อ๋อที่ประทับใจคืออย่างนี้
รวงมันสวย
แล้วตรงเนี้ยปกติแล้วแปลงเนี้ยมันเป็นที่อันที่เนินไหม
ที่เนิน
แล้วที่เราเคยทำมาเมื่อก่อนเป็นไง
น้ำมันไม่อยู่เนี่ย
น้ำไม่อยู่แล้วมันจะได้รวง
ต้นมันก็จะเตี้ยๆแงะๆเงียนๆไป
เตี้ยๆแต่แค่งานๆแล้วรวงเป็นไง
รวงก็เป็นฝอย
เป็นฝอยเลยแต่นี่พอใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้ว
ต้นมันสูง
ต้นมันสูง
รวงมันดี
รวงดี นะครับนี่คือมันมีปัญหาอยู่ตรงนี้
มีปัญหาอยู่ใบขามจะเป็นกันทุกปีไง
เป็นทุกปีเลย
แล้วมันก็จะไม่ได้รวง
ไม่ได้รวงแต่ปีนี้เป็นแล้ว
ดีได้
ดีเต่งได้รวง
ได้รวง
นะครับนี่คือความประทับใจ
ในความประทับใจ
นะครับแล้วก็ อันนี้ใช้อะไรบ้างครับเนี่ย
นุชวไลกับเจล่า
ตอนที่คุณมาฉีดนี่ข้าวเป็นไง
ก็มัน2 เดือนแล้วอ่ะ
2 เดือนแล้ว
ข้าวเราใช้แค่2 เดือนขีด2 ครั้งเอง
2 ครั้งเองแล้วใช้เยอะไหมครับ
50 ซีซี
50 ซีซี
น้ำ200
น้ำ200 ลิตรคือถัง200 ลิตรนี่นะ
ถัง200 ลิตร
นี่ฉีดแค่2 เที่ยวใช่ไหม
2 เที่ยว
โอ้แล้วรวงก็ยังสมบูรณ์นะ
พอได้ยามาข้าว2 เดือนก็ขีดเลย
ฉีดเลย
ก็ขีดก็ของก็ลองดูอะเสี่ยงดู
เสียงดูเนาะ
แล้วพอเริ่มท้องเริ่มออกก็ลองขีดดูทีก็ไม่ได้ใช้เร่งเต็งไม่ได้ใช้อะไรเลย
ฉีดดิ อ๋อ
เชื้อลงเชื้อราก็ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่เลย
ก็ลองตัวนี้
ก็ใช้คือใช้กับตัวเคียร่าของเราเนี่ยกับสูตร2 ครับแล้วประหยัดปุ๋ยไหม
แค่นั้นเอง ประหยัด
ประหยัดปุ๋ย แล้วเคมีที่เราเคยใช้เมื่อก่อนบอกใช้ประมาณเท่าไหร่ ที่ลงทุน
ก็ 20,000 30,000ใช่ไหม
20,000 30,000แล้วปีนี้เท่าไหร่
5,000 กว่า
ปีนี้ 5,000 กว่าบาทแล้วหมดไหม
อย่าง
ยังไม่หมดแล้ว ตัว อาหารเสริมเนี่ยบอกเคยปกติบอกใช้ฮอร์โมนหลายๆตัวเนี่ยเป็นไง
พอ มี ต้องมีเร่งเต่งมีลมเบ่ง มีเชื้อรา
ครับ
แล้วก็ต้องมี อะไรเงี้ยไงโอ้ต้องมี4 ตัว 5 ตัวมาใส่
คือหลายอย่างด้วยกันแต่นี่ใช้แค่ 2 อย่างเอง
อันนี้ แค่นี้เอง50 ซีซีแค่นั้นเอง
แล้วลงทุนเยอะไหมปีนี้
ไม่เยอะ
ใช้ตัวนี้หมดไปเท่าไหร่
ยังไม่หมดเลย
นี่ชุดเดียวยังไม่หมดเลย
ยังอยู่หน่อยไปเขย่าดูเมื่อเช้ายังอยู่
นากี่ไร่ครับ
110 ไร่
110 ไร่ ใช้แค่ชุดเดียวเนี่ยนะยังไม่หมดเลยฉีด2
เนี่ย ชุดเดียว
เที่ยว
2 เที่ยวเลย
แล้วก็เห็นผลผลิตดีอย่างเงี้ยนะ
เพราะว่าเราเกี่ยวหมดแล้วไง
เอาละฮะอ๋อตอนนี้ก็คือทั้งหมดทำนาร้อยเท่าไหร่นะ
110 ไร่
110 ไร่นะครับปีนี้เห็นข้าวอย่างนี้แล้วดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจเนาะนี่ขนาดมีปัญหายังรวงดีขนาดนี้ นะครับเดี๋ยวเราไปลองดูข้างล่างอีกทีนึง
ข้างล่างที่เป็นใบขาวล้วนๆนั่นแหละนั่น
อันนั้นก็เป็นเหมือนกัน แต่รวงสวย
แต่ หลวงเสีย
อันนี้คือที่มีปัญหานะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงที่มันสวยๆอีกครั้งหนึ่ง นะครับ
ไปไหนก็บอกว่า มาดูข้าวไม่อยากกลับบ้านเลย
โอ้
มาดูที่เป็นใบขาวดูไปดูรวงนี่ สวยไหม
สวยข้าวอ่ะ
ข้างล่างก็อย่างนี้แหละ
เหรอ
สวยมาก ได้นี่เราโอ้ยบุญเลยเนี่ย
มองตรงนู้นแล้วดูไม่นั่นแต่พอมองนี่สวยมาก
เขาก็ปลูกต้นนี้
เดี๋ยวก็ปลูก แล้วอีกขึ้นไหน นั่นไหนไปดู ครับพี่ข้าวนี่เป็นไงมาปีที่แล้วเห็นว่ารวงไม่ค่อยดีใช่ไหม
มันเตี้ย
พอใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้วเป็นไง
เนี่ยรวงสวย
รวงสวยสมบูรณ์อย่างเงี้ยนะ
จ้ะ สมบูรณ์ปกติก็เตี้ยล็อกดัก
เหรอ
เป็นฝุ่นเป็นฝอยหมด
เหรอ
มันไม่งาม
ไม่งามนะ
นี่ข้าวเหลืองแล้วใบยังเขียว
เนี่ยนะใบ โอ้ นี่ประทับใจเลยใช่ไหม
ประทับใจ
แล้วไงปีหน้า จะใช้ต่อไหมเนี่ย
สูตรหนึ่งสูตรสองเลย
ใช้ครบวงจรเลยนะ
นี่ทันแค่สูตรสอง
สูตรสองอย่างเดียว
ดูอย่างเดียวขีดแค่สองครั้ง
เหรอฮะฉีดแค่สองครั้งแล้วก็ผิดกับปีที่แล้วเลยไหม
ผิดกัน
อ๋อ
ปกติก็ไม่ถึงเข่าเนี่ย
อ๋อนี่มันปกติเนี่ยถ้าเป็นแปลงตรงนี้นะ
ไม่ถึงเข่ามันโดน
ไม่ถุงเข่า
ไม่ถึงแล้วแรงขนาดเนี้ยเนี่ยไม่ได้เลย
รอแล้วนี่มันที่ขาดน้ำด้วย
ขาดน้ำด้วย
แล้วใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้วเมื่อก่อนที่ไปฉีดมันเตี้ยๆอยู่ใช่ไหม
มันจะเตี้ยอยู่มองไม่อยากได้เลย
นะ
ต้นเหลืองไป
เลย
อยู่เงี้ยอะไรเงี้ย
พอฉีดแล้วมันยังไงมันออก
มันเหมือนกับมันโตขึ้นมันอวบขึ้นไง
อวบขึ้นแล้วออกเสมอดีไหม
ออกพรึบเลย
พลึบเลย
ปกติที่ดอนออกก่อนอีนี่ยังนานยังเกี่ยวไม่ทันกันนะก็เกี่ยวทีละครึ่ง
นะ อ๋อแล้วนี่มัน
อันนี้มันทันกันเลย
เกี่ยวทันกันหมดเลย นะครับเป็นเพราะอะไรฮะ
ยาเขาดี
ยาเขาดี
<laughs>
นะครับก็
ตอนก็มาบังคับให้ใช้ก็จะไม่เอา
เหรอ
บนกันทะเลาะกันงุมงำงุมงำงุมงำแม่น้อยมากเนาะเราก็ไม่อุ่นใจ
แล้วตอนนี้ ทะเลาะกันไหม
ไม่ทะเลาะ ก็มันน้อยเกินนะเนาะไม่อุ่นใจ
ไม่ทะเลาะ พวกบ้านเต็มใจแล้วใช่ไหมตอนนี้
ปกติเราเทยาป๊อกป๊อกป๊อกเนาะลงถังอะเนาะ
อ๋อคือปกตินี่
นี่โอ้โหต้องเล็งเลขแล้วนะ50 ซีซีอะ
เหรอ
ต้องเล็งนะ
เมื่อก่อนนี่ไม่ต้องเลี้ยงกันแล้วเทเลยพรวดพรวดพรวด
เทพรวดเทพรวดล้นไป
อันนี้แค่นิดเดียวเอง
<laughs> นิดเดียว
ไม่น่าเชื่อแล้วยังเห็นอย่างเงี้ยนะ
เราก็ฟังเขาจะหาว่าโม้เขาบอกโม้
โมนะ เหรอ
มาเจอมึงไปดูข้าวกูเราพูดภาษาบ้านเราเนาะมาเจอมึงไปดูข้าวกูได้ว่าไง
พายเขามาดูเลย
เขาไม่เห็นตรงนู้นก็บอก ข้าวดีจริง แกใช้ยานี่แน่นะ
คนยังไม่เชื่ออีกใช่ไหมต้องใช้ว่าใช้ได้ไหม
เราบอก ไม่ห่วงหรอกเดี๋ยวดีเดี๋ยวบอกกันต่อไปเราก็บอกงั้นนะ
ครับ
ให้ใช้เหมือนกัน
ครับครับ
ที่ดอนก็ยังข้าวก็ยังสูงขนาดนี้ไง
นี่นะสวยขนาดนี้นะ
ดอนมากนะเนี่ยเป็นดีไซน์ด้วย
ครับแล้วเห็นข้าวดีอย่างเงี้ยปีนี้ครับข่าวว่า กะมันกี่เกวียน
ทีนี่มันประมาณ30ก็แหละ
30นี่กี่ไร่ที่บอกเมื่อกี้
มัน31 กว่า
31 ไร่เอา30เกวียน
<laughs>
แล้วทุกทีมันเคยได้ประมาณกี่เกวียน
20
20
เต็มที่เลยถ้าเป็นข้าวหนักก็22
เลยอ๋อนี่เป็นข้าวพันธุ์เบาใช่ไหม
อ่ะเอา
กะเอา30เลย
อ่ะ <laughs>
แล้วเห็นข้าวดีอย่างเงี้ยประทับใจอย่างเงี้ยแล้วจะฝากบอกพี่น้องทั่วประเทศยังไง
ให้หันมาใช้ยาตัวนี้กันแล้วก็มันประหยัดต้นทุนเยอะมากอะโมเล่เร่งเต่งเชื้อรา เราทิ้งหมดเลยไง
เหรอ
เรามาใช้อันนี้อันเดียว
ใช้นี่อย่างเดียวเลย
ทั้งเชื้อราทั้งเร่งเต่งทั้งลมเบ่งแล้วมันเร่งแก่ด้วยไง
นะฮะแล้วลดต้นทุนได้เยอะไหมเนี่ย
โอ้สองตัว
เหรอโอ้ลดต้นทุนได้2ส่วนเลยนะ
100 ไร่ประมาณเกือบ200,000ปกติเคยมัน
นะฮะ
นะ โอ้นี่ก็ยาคุณยาไปเยอะมาก
ครับ แล้วเห็นประทับใจอย่างนี้แล้วบอกพี่น้องทั่วประเทศลองใช้ดูเพราะเราใช้แล้ว
ตอนแรกก็ลองเหมือนกัน
เหรอฮะ
ก็ไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันลอง
ลองแล้วประทับใจเลย
ประทับใจแล้วอันเนี้ย
ไอ้นี่ก็จะใช้ต่อยาวเลย
ยาวเลยให้มาหันมาใช้กันเราได้ประหยัด
แล้วประหยัดกันนะ
เราก็นาเช่านาตัวเองก็น้อยกันอยู่แล้ว
ประหยัดจริงไหมประหยัดจริงไหม
จริง
ยืนยันนะ
ยืนยัน
ไม่โกหกเขานะ
ไม่โกหก <laughs> ให้ผมว่าฮะ
ถ้าโกหกเดี๋ยวเขาโทรมาว่าเอานะ เอามาว่าเลยนะโอเคยืนยันได้เลยเนาะ
ยืนยันเลย
ครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นคำยืนยันครับจากพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดพิษณุโลกอำเภอบางระกำเนาะอำเภอบางระกำครับบ้าน
บารกรรม กระทุ่มยอดน้ำ
กระทุ่มยอดน้ำนะครับคุณ
ฉลองอุ่นบุญ
ฉลองอุ่นบุญนะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณครับคุณพี่ฉลองนะครับที่เปิดโอกาสดีๆหรือว่าให้ผู้ชม
จ้ะ
ที่ได้ชมรายการอยู่ตรงนี้นะครับว่าความเป็นจริงของสินค้าที่ใช้เป็นอย่างไร
ใช้แล้วจริงก็ให้บอกต่อๆกันไป
ต่อกันไป
ถ้าไม่
ครับก็
จริงเราจะมาบอกเขาได้ไงเนาะ
ครับผมอันนี้เป็นการยืนยันจากพี่
ฉลองอุ่นบุญค่ะ
ฉลองอุ่นบุญนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ